สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านสำหรับวันนี้จะขอนำเสนอความหฤโหด นักมวยไทยปะทะนักชกกัมพูชา จับตาดูให้ดี นักชกจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ประวิตร อ.พิริยพินโย และนักชกจากอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุง รถถังจิตเมืองนนท์และก่อนอื่นต้องขอบอกว่าท้าวกาดำพากย์เป็นภาษาอีสาน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้วันเถาะ เอาสำหรับนักชกไทยเนาะครับอยู่ในมุมน้ำเงินวันเถาะนั่นน่วมสีน้ำเงินกางเกงสีน้ำเงินหันตัว ประวิตร อ.พิริยพินโยนักชกจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก สำหรับกัมพูเจียเรือนวันหนักนะครับเนาะกางเกงสีแดงน่วมสีแดงวันเถาะเอานั่นเห็นว่าปีขวานตัวสำหรับประวิตร อ.พิริยพินโยเอาหรืออาจารย์ประวิตรนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นจอมปราบมวยคาดเชือกพม่าดิ เอาก็อยู่แม่สอดไหมเนาะโอ้ยอยู่ข้างพม่าไหม กับปราบมวยพม่าทนแล้ว เอาหลมลงไปว่างานก้นขี้ทั้งแบบรถเอาเตะขานะโอ้โหเลื่อนวันหนัก เตะขาเป็นระยะเอานี้ เอาประวิตรเป็นไฟขยับเข้าหาเอาเตะขาขึ้นนั่นแหละ พวกนั้นเอานั่นโอ้นั่นโอ้โห จ้วงเทิงมัดเทิงศอกนะครับเนาะ <laughs> สมัยก่อนกับซีหยกจอกกี้ยิ้มมาแหละ โอ้ยผู้ใดจับขาซีหยกนี่แพ้นอกหมด เคยเบิ่งมาว่า เอา รอจังหวะ และโอกาสนะนักชกทั้งคู่เอาจ้วงด้วยมัดขวาบ่ถือ สำหรับเรื่อน คู่นี้จับตาดูให้ดีนะครับนี่เป็นการน็อกที่โหดพอประมาณ เนี่ยเอาเตะขาแล้วเลี่ยน ล่องเบิ้งตัว นักชกประดันสวยเรของกัมพูชานะครับเฮ้ยมันยัง เตะถือกระจับตีโอ้โห ก้านคอพี่น้องเอ้ยเอาไม่ทันได้ตั้งหลักจะพากเลยเตะกันแล้ว ดังบึ้มด้วยพี่น้องโอ้ยเข้าแต้หูหรือก้านคอไม่รู้ว่างันนะ โอ้โห เอาโดนเต็มๆเนาะครับเนาะโอ้ยสลบกลางอากาศนั่นแหละ เอาบัดนี้มาเบิ่งภาพซ่าว่าถึกแนวใดสันดี เอาโดนหัวหรือก้านคอเอาเนี่ย โอ้โห เอาสองแรงบวกนะครับเนาะ เอาจะมาต่อยหมัดนั่นแหละก็เตะสวนเข้าไปนะโอ้ยโดนก้านคอเต็มๆดังป้งล่างบัดนึง เอาเนี่ย ยังไม่ฟื้นนะ สำหรับคู่ต่อมานะครับก็เป็นอาจารย์ประวิตร อ.พิริยพินโยคือเก่านะ ชกกับนักชกกัมพูเชียเหมือนเดิมนะครับนะเลี้ยงไซปิกนะครับนะสำหรับการชกในครั้งนั้นประวิตร อ.พิริยพินโยนะครับหรืออาจารย์ประวิตรเนี่ยก็ยังอยู่ในวัยที่ยังไม่หมดไฟนะโดยการชกเกิดขึ้นเมื่อ 13 ตุลาคม 2556 ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา เอา ลองเบิ่งคู่นี่บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง เอาหลังจากที่บอกรายละเอียดไว้เป็นภาษาไทยแล้วก็ต่อไปก็หวย จวดโลดบัดนี้ สำหรับนักชกกัมพูชาคนนี้ก็บ่ธรรมดาเด้ครับนี่เพราะว่าชนะมวยไทยหลายคนนะพวกนะเอาเบิ่งลีลาเห็นบ่ เคลียร์ขานั่นแหล้ว มื้อนี้สิสอนเซิงประวิตรพะนะเพิ่นว่า พวนเห็นว่าเตะโอ้โห เตะได้เป็นธรรมชาตินะครับนะเอาสำหรับยกแรกก็ยังดูชั้นดูเชิงกันอยู่นะครับเนาะเอาพวนเห็นบ่ ประวิตรศักดิ์เมืองแกรงนะอีกค่ายหนึ่งหรือประวิตรอภริยพินโย ไม่ธรรมดานะนี่จอมบ้าดีเดือดนี่ผู้พิชิตความเจ็บปวด โอ้ย ไปต่อยกับพม่ากันสิธรรมดาที่หัวโขกไหมเนาะโขกมวยพม่านี่หัวหมุนมาหลายคนแล้ววันเถาะ
ក្រុមហ៊ុនបាទស្រាអាឡិចសង់
เอานะ
ទឹកប្រាក់1លានរៀលបើសិនជាបងធ្វើបានសម្រេច
เอายกแรกกับพ่ท่านมีอะไรนะครับเนาะเอา
1ដល់ទឹកទី3
ก็ดูชั้นดูเชิงกันก้อนวันเถาะ หาปองเอี่ยมมองเขาถ้ำนั่นแหละ
ហើយកីឡាករយើងបាទ
เอาคนเขมรเบิ้งมวยนี่เฮ็ดหนาโซโล่จังไดบุเนาะ
គឺគួរឲ្យសម្រង
<laughs> บ่มีเดิมพันติคือเบิ้งซื่อๆ
បែបមិញ
เฮ้อ เอาถ้าประเทศไทยเนี่ยก็ซี่ไปซี่มาดิ
បាទមានជូនដែរ
เอาเตะขัวทักทายเบาๆนะครับ
បាទប្រកួតក្រៅនៅទីចិត្តអារម្មណ៍បាទជូន ដល់បងប្អូនអ្នក
อันนั้น ยอกยอกแยกแยก เอาในช่วงปลายยกแรกว่าเป็นยังไงนะครับเนาะเอาต้อยเข้าไปกัมพูชานี่เว้ย จะลุ้นคะแนนไม่ได้นะ เพราะเราต้องชนะขาดจริงๆถึงจะชนะเขาได้เองนะ เอา
ស្ថានភាព
เบิ่งไปเบิ่งมากับ ผู้ใดล่ะเป็นกัมพูชาผู้ใดล่ะเป็นไทยเอากัมพูชานะกางเกงสีแดงนะครับเนาะ นักชกกัมพูชา เลี้ยงไซเป็ก
បាទ
เอานั่นเอละแน่ลงไปจักหน่อย สำหรับนักชกไทยกับกางเกงสีน้ำเงินเท่านั้น
យ៉ាងដែរបាទ
เอามาถึงปลายยกแรกเอายกแรกนี่อาจจะไม่มีอะไรนะ แต่จับตาดูให้ดีคู่นี้ โอ้โห โอ้ยบ่อยากบอกให้ฟังว่า เอาเสียงระฆังดังเมดยกเนาะครับเนาะ
ប្រយោជន៍នេះគេថាបាទ
เอาเมดยกแรกแล้วก็ต่อไปยกสองเลยวันเถอะ
បាទហើយ
บ่ต้องพักโดน
អ្នកដែលចង់
เอานั่นเตะขวานแล้วเอาเริ่มเอาแล้วดิวันนี้ประวิตรต่อยเข้าลำตัวเฮ้อผิดสังเกตแล้ววันนี้เฮ้อเอาโดนอีกแล้ว <laughs> เอาหน้าลาเลยนะครับเนาะหน้าลาแล้วเอานั่นเอานั่นโอ้โหเห็นไหมเห็นไหมยกหนึ่งกับยกสองไม่เหมือนกัน
ហើយតាមដាន
เริ่มตีแล้วเอาตัดซ้ายเข้าลำตัวประวิตรเหมือนกันนะครับเนาะ สำหรับนักชกกัมพูเชียเอานั่นเตะเขาดุกสวงแล้วโอ้โหดังโป้งล่างไปนึงเอาว่าจังไหนว่าจังไหนมัดกับเตะนั่นแหละ
សង កណ្ដាប់ដៃមកវាយឆ្វេង
เอานั่น เอาลองดูลองดูนะโอ้โหจอมอึดนะครับประวิตรนี่เอาต่อยพม่ามาแล้วหลายคน เอานกพม่าเนาะ พอยกสองออกมาถือกมัดเนี่ยมีสะดุ้งคือกันมันเถาะกัมพูชาเอานั่นเห็นบ่ <laughs> เอาฮุกซ้ายเข้าลำตัวนะครับเนาะเนี่ย เอาลองดู เอาตะขาดเชือกกระลุยมาตลอดชีวิตเนาะภาษายังกับน่วมมันตัว ว่ายังไงเรียงมีอะไรมาตอบโต้เอาเตะใส่เขาวักแอวนะครับ เอาประวิตรหาช่องว่างและโอกาสนั่นแหล้ว ลองบางทีเอาจับขาตัวโอ้โหเตะเข่าหัวไหลเอาเซตามแข้งนะครับเนาะโอ้โห ดังบึ้มด้วยกันเอาว่ายังไงว่ายังไงโอ้ยแอแล้วเนี่ยวะโอ้โหกระเด็นตามแข้งเหมือนกันนะเอาลองบางทีอาวุธหนักเหลือเกินโอ้ยก้านคอสองดอกเอาร่วงไม่ร่วงลงไม่ลงกันแล้วโอ้โหทนจัง เอาว่าจังได้กัมพูเจีย เอาตาตูบแล้วใจให้แล้วเอานั่นต่อยเขาลำตัว เอาต่อยเขาลำตัวอีกครั้งแล้วโอ้ยดังตุบเลยพี่น้องเอาสวนเหมือนกันสวนคือกันโอ้โห เอาเตะเขาใต้จักรแรนะครับนะเอาเซ่ตามแข้งมาเลยมันเถอะ
លៀងសេពេជ្រនៅតែព្យាយាមទាត់ជើងក្រោម
เอาแท่งเขาโอ้โห โอ้เตะละดอกนะพี่น้องเอ้ยสะเทียนเลียนลั่นนะ เอาเสียงดังสะเทียนไปทางเวทีมันเถอะเอานั่นนะเตะขาแล้วเอแล้วแน่บ่เออคือส่งเป็นเดียงเดียงเออ
ទៅលើកីឡាករប្រវី
เอา อุ้ยใส่แต่ละบาทนี่แม่ว่าคักมาแน่แต่เอานั่นนะ
អាយយ
โอ้ยเอแล้วแน่ทนตัว
រុញមកធ្វើឲ្យកីឡាករលៀងស៊ីពេជ្រដួលទៅនឹង
ล่วงเบิงตีกับประวิตร
ពេលដែលជាអាញា
เอานั่นน่ะตีเขาลำตัวโอ้โห เฮ้อจุกแล้วตีเฮ้อ อย่าตีคอยคักหลายพะนะ
លៀងស៊ីពេជ្របាទនៅតែព្យាយាមធាក់ទៅដល់ចូលមក
ลองดูลองดูเตะขาเราเฮ้อ มีอาการแล้ว
មើលថាតើលៀងស៊ីពេជ្ រស៊ីពេជ្របាទអាចផ្ដួលគូប្រកួត
เอานั่นน่ะ เอานั่นน่ะ
ក្នុងចន្លោះ3 ទឹក
โอ้พวนนะพวนนะโอ้ยเบิ้ลแข้งแล้วเอาโอ้โห
ជូនបានដែរ
ติดกันเนาะครับเนาะเอา
ប្រាក់1លាន
อุ้ยเบิ้งหน้าตานี่แหละครับเป็นตาย่านให้ประวิตรซักเมี่ยงแกงนั่นแหละ
ជើងក្រោម
เอาหรือประวิตรออกพริยพินโยนะครับเอาจับขาแล้วเอาโยนเขาโอ้โหดังโป้งล่างเหมือนพี่น้องเอาเข้าดูกช่วงเต็มๆนะเขาลูกเมื่อกี้เนี่ย เอากัมพูเจียนะถึงขั้นปิดตาเลยนะเมื่อกี้นะ ต่อยแรงเหลือเกินโอ้ โห เอาลูกนี้ขาหักนะครับนะเนี่ย ถึงขั้นขาหักเลยวันเถาะอ้าว
ពេជ្រកំពុង
เนี่ยโอ้โห เตะแรงเหลือเกินนะ
អាញាកដារាប់
เอาเนี่ยเตะต้นขาจนขาหักนะเอาสมัยก่อนมวยไทยก็มีเหมือนกันนะเตะขาหักเนี่ยตรงต้นขาเนี่ย
5 3បាទស្នូ អាញាកដារាប់
สวัยน้อยดาวแปดริ้วกับแม่โขงสบริการนะ
ចំបាទគោលដៅបាទមិនធម្មតា ទេបាទ
อ๋อโอ้โหทรมานดีครับเนี่ย
ក៏
เว้ยไผบ่เสียก็ร้องขาหักมึงเปียง
បាទលៀងស៊ី ពេជ្របាទគេថា
มัน เอาในตอนนี้คุณหมอกับพี่เลี้ยงก็ได้ขึ้นมาดูอาการมันเถอะนะ
ឥឡូវនេះបាទលោកគ្រូចំណាយ កម្លាំងតិចបាទសម្រាប់
โอ้โห หามึงเอ้ยกูเสียเดิมพันพะนะผู้สาวว่า
ធ្វើឲ្យ លៀងស៊ី ពេជ្រ
เอานี่คือภาพช้านะครับเนี่ยจับขาไว้
អត់រួចទេ បាទតើមានអ្នកគ្រា
นะ อ๋อเอาครั้งแรกเนี่ยโยนเข่านะ
កន្លែងសំខាន់
ตีเข้าเส้นดุกสวงก้อนมันเถอะเอาครั้งแรกนะ
យើងនេះមានកន្លែងមួយបាទដែលចុក បាទយើង វាយបើ
เอานี่ต่อไป นี่ครั้งต่อไปเนี่ย เอาเตะซ้ายเอาถีบซ้ายมา จับขาไว้เนี่ย ดู นี่โอ้โห อีพ่ออีแม่เอ้ย ดังบึ้มรถพี่น้องเอ้ยสิไปเหลือเด้อขาคนแม่เนาะ ในประวัติเขาก็บอกว่า broken leg นะครับ ก็บ่ได้นำไปเบิ่งอยู่โรงพยาบาลดอกแต่ว่าอ่านเขา อะไรก็แปลวันเถาะ <laughs> เอาสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ เอาในขณะนี้นักชกทั้งคู่กำลังไหว้ครูนะครับ อุทัยหรือพไทยพรนิคมกางเกงเขียว วิสำหรับพ่อบิ๊กนะครับออสเตรเลียกางเกงสีขาว เอามันอียังยืนเกเรอยู่ว่างั้นโอ้ยคนตัวนั้นห้าขวบบ่เป็นคนซื่อๆเด้นั่น คนรวยใจหีบนี่แหละว้าย เอาน่ะเห็นบ่ฝรั่งไหว้คู่ตัวเนี่ยคมคู่แล้วนั่น เอาเขียนดินแล้วเอาโปรตีนเขียนดินแล้วก็กระทืบเท่าตัว ว้าวซีน็อกพัดให้พะนะพูดนะโอ้โห เป็นตาย่านให้เนาะครับเนาะ ก็มีคอมเมนต์ถามเข้ามานะครับว่าจะพากย์ภาษาอีสานทำไมไม่พากย์ไปเลยมาบอกทำไมพะนะ ก็มีท่านได้แนะนำเข้ามานะครับนะ ท่านบอกว่าถ้าจะพากย์เป็นภาษาอีสานเนี่ยก็ต้องบอกด้วย จะได้ปิดเสียง <laughs> อันนี้ก็คือแสดงถึงความสูงส่งของจิตใจนะครับนะเพราะว่าจิตใจของท่านไม่รับภาษาอีสาน
ว้าวสำหรับกติกาในการชกมื้อนี้วันเถาะให้หมู่เจ้าชกกันไปโลดเอาซ้ำนี่ล่ะ
โอ้ยกรรมการนะครับว่ามันธรรมดา เอาหลังจากที่ท่านกรรมการได้บอกกติกาแล้วต่อไปก็ถอดมงคลนะตัวเอา คือถอดเองสั้น อ๋อฝรั่งจมว่นบ่เป็น <laughs> ก็เลยถอดเอง พวกน่ะเห็นบ่ตัว มีทั้งหน้าทั้งหลังนะครับเนาะเอา ทั้งหน้าก็20ทั้งหลังก็20นั่นแหละ รวมเป็น40แรงเทียนหมดตัว เอาว่าจังไดผัดไทยกางเกงเขียวพราวบริกกางเกงขาวเอาต้องออกเสียงให้ถึกดิเห็นบ่รุนเตะเขาดูสวงแล้วพ่อนบิ๊ก เอา ไฟไทยนี่กับพ่อนนิคมเอาฝรั่งกับพ่อนบิ๊กนะครับเนาะมีแต่พ่อนกับพ่อนเบิ่งมดมือมดขึ้นละเอาว่าจังไดเตะขากันตัว เอาบริกนะครับเนาะ เอาผัดไทยขยับเข้าหาแล้วก็เตะขาพ่อนนะครับ ต้องเรียกว่าพอลนะครับนั่นเห็นว่าโอ้โหเอาแลกเตะขากันร่องเบิ้งเนี่ย เอานักมวยแลกเตะขากันไปนะกรรมการก็เหลี่ยมยับยับไปนะเว้ย ซะมันเป็นตะเบิ้งมันเถอะ เอานั่นนะนั่งคำข้างอยู่หันกะเหลี่ยม เอาพระไทยว่ายังไงเอาหาจังหวะและโอกาสเพื่อจะทำร้ายพอล นั่นเห็นบ่เตะขาอีกแล้วเฮ้อเอา ส่งเป็นจังๆจังไรล่ะที่นี่ เอาถือเตะขาแล้ว โอ้โหหน้าแข้งประสานกันนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดังแกะอันแล้ว โอ้ยเอานั่นเอาอีกแล้วโอ้ย เอานั่น เอาจอมทำไล่ขาพลังนะครับเอานั่นเห็นบ่ศอกกลับเอาเตะซ้ายบ่ถือ พวดนะเห็นไหมกรรมการ โอ้ย จะฮู้ได้เล่ากินข้าวกับหยังคือกรรมการไหม เอาเตะเข้าขาต่อยนะ เอาเตะเข้าขาต่อย โอ้ย เอาหน้าลาแล้วนะครับเนาะ เอานั่น เอาถอยกรูดนั่นแล้ว เอานั่น โอ้ย เอาอีกแล้วพี่น้อง เอาเนี่ย ศอกกลับอีกแล้วเนาะ เตะซ้ายนะ เอาลองเบิ่งกันแล้ว บ่แม่นธรรมดาที่ผาไทนี่ เอาตีเอาตายอย่างแล้ว ไว้พวดนะ เอาน่ะ เอาน่ะ เห็นไหม เตะเข้าหน้าท้องแล้วก็แทงเข้าตัว เอากรรมการแยกบ่ นั่น เอาพวดนะ เอา ก็ยังเป็นฝ่ายขยับเข้าหานะครับเนาะ ว่าจังได ว่าจังได โอ้ย เอานั่น เริ่มมีอาการนะครับนี่ เอารอดไม่รอดตัว บริกนะครับ เอาบริก โอ้ย แอละแน่
ว้าว เข้ามุมก่อน เอานับ two three four five six seven ว้าว มึงคือสิบ่ลุกดอกเนาะพะนะ
เอาแอละแน่นแล้ว ลองเบิ่งติกับผาไท ก็เพียงแค่ยกแรกนะครับ โดนเตะขาด้วย อันนี้ก็เป็นจอมเตะขาคนหนึ่งนะครับเนี่ย ควรนะเห็นบ่ กล้ามท้องเป็นลั่นๆ เป็นตาย้านเอานี่
ว้าว เจ้าคือเตะแฮงแท้พะนะ
<laughs> ก็ไปขอโทษขอโพยนะครับ ตามธรรมเนียมของมวยไทยนะ
ว้าว เจ้าเป็นหยังจังแพ้เขา ในการพ่ายแพ้ของข้าน้อยมื้อนี้ ก็ย้อนว่าข้าน้อยถืกเตะขา ก็ต้องยอมรับว่า MuayThai นี่ขาแข็งอีหลีวันทอง อันแต่ว่าในความเป็นจริงก็บ่น่าเตะขากันดอก เพราะว่าขาเพิ่นเอามาไว้ให้ย่าง บ่ได้เอามาให้ทำลาย เอาซ้ำนี่แหละ อย่าซอข้อยเถาะ ว้าว สมน้ำหน้า
ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ จากท้าวกาดำ